สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับพบกับผมคลิปนี้นะครับ ก็ เอามาให้ดูนะครับงาน เอ็ม สี่ นะครับ งาน เอ็ม สี่ นะครับ สำหรับ เอ็ม สี่ ชุดนี้นะครับจะมีอยู่สองสีนะครับสำหรับที่เป็นวาล์วนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ดำแดงดำน้ำเงินนะครับมีสองสีนะครับ งานชุดนี้มีห้าตัวนะครับที่ว่างนะครับ มีห้าตัวนะครับเป็นงานว่างพร้อมส่งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ท่านท่านไหนก็ที่หาอยู่นะครับทักเข้ามานะครับ สำหรับงานชุดนี้นะครับ บอกสเปคคร่าวๆนะครับของงานชุดนี้นะครับ ชุดโหลดนะครับเป็นของ Black Pattern นะครับ ไกมีเซฟนะครับ วาล์วเป็นวาล์วจรวดนะครับวาล์วจรวด Super High Pressure นะครับวาล์วนอกนะครับ เล็กเบนบอลนะครับเป็นเล็กตัวใหม่นะครับ เล็กตัวใหม่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ จากเดิมนะครับไม่รู้โฟกัสหรือเปล่านะครับจากเดิมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น สาม เค นะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดมาใหม่เป็น สี่ เค นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดจุดห้า ก็เป็น แปด เค นะครับ เพื่อที่จะรับแรงดันได้มากขึ้นนะครับ safety valve จะ ทนทานแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับ ตัว regulator ตัวนี้นะครับ regulator ตัวนี้นะครับ จ่ายลมได้ดีมากนะครับเก็บลมจ่ายลมเสถียรดีมากนะครับ ก็ ชุดวาล์วชุดเล็กนะครับถัง ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับถัง ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับลำทองเหลือง นะครับสิบสองเกลียวนะครับครอบลำสิบเก้ามิลนะครับความยาวของลำนะครับอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะครับความลำของยาว ของลำนะครับยาวยี่สิบนิ้วนะครับ อ่า พี ซี พี ห้า ตัวนี้นะครับความแรงนะครับ ความแรงตั้งไว้ที่เก้าร้อยบวกนะครับทุกตัวนะครับ ความแรงนะครับทำไว้ที่เก้าร้อยบวกทุกตัวนะครับ ระยะหวังผลนะครับระยะหวังผลนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ ไกลกว่านั้นฝีมือนะครับแล้วก็ซ้อมมือดีๆนะครับ ซ้อมมือนะครับ ท่านยิงไม่โดนนะครับระยะไกลนะครับ ปืนไม่ใช่เอาเฉพาะฝีมือนะครับไม่มีหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น กล้องนะครับ การยิงนะครับเราตั้งกล้องไว้ที่ ตั้ง X ไว้กี่เมตรนะครับถ้าเรายิงเกินนั้นเราก็ต้องซ้อมมือดูยิงดูนะครับว่า สมมติว่าเราสมมุติว่าเราตั้ง X ไว้ที่ สามสิบเมตรนะครับถ้าเราขยับไปยิงที่ห้าสิบเมตร หกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรเราต้องยิงดูทุกระยะนะครับซ้อมมือยิงดูก่อนทุกระยะนะครับว่าลูกกระสุนมันตกอยู่ที่ ดอทที่เท่าไหร่ของกล้องนะครับเวลาเราไปใช้งานจริงเราก็ต้องยิงไปตามนั้นนะครับ นะครับไม่ใช่ว่า ยิงแล้วก็ ห้าสิบเมตรแปดสิบเมตรก็เอา X ไปใส่ที่เป้าอย่างนั้นไม่ถูกไม่ไม่ถูกไม่โดนนะครับเพราะว่า แรงกระสุนมันจะตก ไปเรื่อยๆนะครับตามกำลังแรงลมนะครับ เพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับถามมาว่า ปืนของผมเนี่ย ยิงได้ไกลขนาดไหนนะครับ ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้เลยนะครับ หาคำตอบยากนะครับว่ายิงได้ไกลขนาดไหนนะครับตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเรามันมันลูกกระสุนมันตกที่กี่เมตรนะครับ นะครับก็เอาระยะหวังผลนี่แหละครับของผมก็ประกันอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ ได้กินตัวนะครับได้กินตัวนะครับ ปืนแรงๆนะครับนิ่งๆนะครับ นะครับเบื้องต้นเราจะเช็ค แรงดันลมก่อนเช็คความแน่นของลมนะครับการจ่ายลมนะครับของ ปืนนะครับการจ่ายลมว่ามีรอยรอยรั่วตรงไหนไหมนะครับอย่างเช่น ตัววาล์วนะครับ ตัววาล์วนะครับ หัววาล์วจะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตัวกันลมย้อนนะครับมี O-ring นะครับกันลมย้อนนะครับ เราจะเช็คตรงนี้นะครับยิงดูนะครับ ยิงว่ามีลมย้อนออกมาตรงนี้ไหมนะครับ แล้วก็ มีลม กระจายออกตามบูท ออกตาม ข้างๆโหลดนี่ไหมนะครับเราจะเทสพวกนี้นะครับไม่ให้มีรั่วออก ฝั่งโหลดนะครับ เราจะเราจะทำให้ อ่าลมดันออก ที่ลำอย่างเดียวนะครับเพื่อความแน่นนะครับเพื่อความเสถียรของลมนะครับแต่ละนัดนะครับ อันนี้เราเช็คพวกนี้เป็นสำคัญนะครับไอ้เรื่องความแม่นไม่ต้องห่วงนะครับถ้าได้ลมได้ความแน่นได้ แรงลมแน่นๆนะครับระบบแน่นๆนะครับความแม่นไม่ไปไหนนะครับเพราะว่า ลำเป็นลำเกลียวอยู่แล้วนะครับลำเกลียวอยู่แล้วนะครับ นะครับลำเกลียวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความแม่นนะครับเพราะว่าลูกเขาจะหมุนออกไปเส้นตรงนะครับ นะครับไม่ใช่ไม่เหมือนพวกลำที่ไม่มีเกลียวนะครับ อันนี้ลำเกลียวจะวิ่งออกไปหมุนควางเป็น หมุนควางออกไปเลยนะครับด้วยความเร็วนะครับ นะครับ รอบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ รอบนี้จะมีงานมาสองสีนะครับ สีดำไม่มีนะครับ ชุดชุดอ่าวาล์วนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับ สองสีนะครับ แบบนี้นะครับ สวยไปอีกแบบนะครับ สวยงามไปอีกแบบนะครับสำหรับชุดวาล์วนะครับ เอาให้ดูชุดโหลดนะครับ ที่เอามาใช้ใน พี ซี พี สองตัวนี้นะครับ ชุดโหลดนะครับ Black Pattern นะครับ Black Pattern นะครับ เข็มนะครับ เข็มเป็นเข็มแบบ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ส่งลมเข้าในรูเข็มนะครับ ลมจะดันไปที่ตูดกระโปรงของลูกกระสุนนะครับ ไกมี safe นะครับ ไกมี safe นะครับ นี่คือสเปคของ pcp M สี่ นะครับ อ่ะเรื่อง พี ซี พี จบไปนะครับ แล้วขอเข้าเรื่องอ่าลูกค้านะครับที่สั่งปืนนะครับไปนะครับ ปืนทุกตัวนะครับ ผมจะแถมโม่ให้นะครับ แถมโม่ให้นะครับ ปืนทุกตัวที่ซื้อจากกับผมนะครับ จะแถมโม่ให้นะครับ อ่าเมื่อเมื่อผมนัดส่งของวันนี้นะครับ เมื่อของถึงมือท่านนะครับ ท่านแกะออกมาหลายๆท่านก็จะเห็นปืนนะครับ ก็จะถามมาว่านะครับ เอ้ย แล้วของแถมอะไรที่ว่าแถมแถมไม่มีเหรอนะครับ มีนะครับ มีนะครับ ก็บอกอ่ะกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ให้รอนะครับ มันจะตามกันไปวันสองวันนะครับ เพราะว่า อ่า ผมจะส่งปืนแล้วก็ให้ทางร้านนะครับ ส่ง อ่า โม่ไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อย่างเช่นพวกเป็นสูบเป็นกล้องอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะส่งตามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่นานนะครับ รอหน่อยนะครับ หลายๆท่านนะครับ ได้ของครบทุกท่านนะครับ รอกันนิดนึงนะครับสำหรับงานนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยว อ่า นี่ครับเป็นชุด ชุดวาล์วกับเล็กนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ ชุดวาล์วกับเล็กนะครับ นะครับ เติมลมเติมตรงนี้นะครับ เวลาเติมลมนะครับ เป็นควิกเติมลมนะครับ เป็นควิกวันเวนะครับ ลมเข้าทางเดียวนะครับ ออกไม่ได้นะครับ ครับ รอบนี้มีว่างห้าตัวนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ทักมานะครับด่วนๆนะครับ ห้าตัวนะครับสนใจนะครับทักมา แอดมาถามราคากันได้นะครับไม่บอกราคานะครับ ท่านไหนสนใจจริงอยากได้ของอยากได้งานจริงๆนะครับ โทรมาทักมาเลยนะครับผมคุยได้ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ พอใจค่อยซื้อซื้อของกันนะครับ นะครับพอใจค่อยซื้อของกันนะครับ งานไม่มีเก็บปลายทางนะครับงานไม่มีเก็บปลายทางโอนนะครับท่านไหน กลัวโกงนะครับ ก็ไม่ต้องโทรนะครับ ท่านไหนพร้อมนะครับพร้อมจะจบงานนะครับงานโอนนะครับ ได้ของทุกคนนะครับ ถ้าเก็บปลายทางไม่มีนะครับ เก็บปลายทางไม่มีนะครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนงานนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ